สวัสดีครับทุกท่าน นี่คือนิทานประวัติศาสตร์ รายการที่จะพาคุณย้อนเวลากลับไปในห้วงกาลที่ยังคงทิ้งร่องรอยแห่งความสูญเสีย และความเจ็บปวดในใจของคนไทยมาจนทุกวันนี้ เรื่องราวของคืนที่เปลวเพลิงโหมกระหน่ำจนทั้งเมืองถูกเผาทำลาย เมืองที่เคยเป็นมหานครอันรุ่งเรืองที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กลับกลายเป็นซากปรักหักพัง นั่นคือกรุงศรีอยุธยา ค่ำคืนของวันที่ สิบสี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ กลายเป็นวันสิ้นสุดของอาณาจักรที่ยืนยาวมานานกว่า สี่ร้อย ปี และเป็นวันที่ไฟสงครามครั้งสุดท้ายเผาผลาญทุกสิ่งทุกอย่าง คืนนี้ ผมจะพาคุณย้อนเวลากลับไปเผชิญหน้ากับบรรยากาศเหล่านั้น เราจะค่อยๆเดินเข้าไปในพระนคร ก่อนที่ไฟจะลุกโหมมองเห็นความทุกข์ของผู้คนที่อดอยาก การล้อมเมืองที่ยาวนาน และความสิ้นหวังที่ปกคลุมไปทั่วทั้งอาณาจักร ก่อนจะไปถึงคืนแห่งไฟสงคราม ย้อนกลับไปสักหนึ่งปีก่อนกรุงแตก อยุธยายังเป็นเมืองใหญ่ที่มีความคึกคัก พ่อค้าจีน ญี่ปุ่น แขก มอญ ลาว เขมร และยุโรป ยังคงเข้ามาซื้อขาย ตลาดน้ำเต็มไปด้วยเรือพาย วัดวาอารามสูงเสียดฟ้า พระราชวังยังเป็นที่จัดพระราชพิธี แต่เบื้องหลังความเจริญนั้น ความอ่อนแอทางการเมืองกัดกินราชสำนัก ขุนนางหลายฝ่ายแตกออกเป็นก๊กเป็นเหล่า การสืบราชสมบัติไม่มั่นคง ความสามัคคีของกองทัพก็ไม่แน่นแฟ้น เมื่อกองทัพพม่ายกมาล้อมในปี สองพันสามร้อยเก้า ถึง สองพันสามร้อยสิบ พระนครจึงต้องเผชิญกับศึกใหญ่ในสภาพที่ไม่พร้อม พม่านำโดยแม่ทัพเนมิโอสีหบดีและมังมหานอธา ตั้งค่ายล้อมรอบเกาะเมืองอยุธยาจากทุกทิศ ทั้งทิศเหนือ ทิศใต้และทิศตะวันออก พม่าสร้างค่ายมั่นคง ขุดแนวคูดดิน ปักไม้ไผ่เป็นรั้วค่าย และใช้ปืนใหญ่ยิงถล่มกำแพงพระนครไม่หยุด อยุธยาถูกตัดขาดจากเสบียงภายนอก พม่าปิดเส้นทางน้ำ ตัดเส้นทางบก ไม่ให้เรือหรือคนเข้าออกได้ ชาวเมืองที่เคยมีข้าวปลาอาหารอุดมสมบูรณ์ ต้องเผชิญกับความอดอยาก อาหารขาดแคลนอย่างหนัก พงศาวดารและบันทึกหลายฉบับเล่าว่า ประชาชนต้องกินเปลือกไม้ ใบตอง หญ้า หรือแม้แต่สัตว์เล็กๆ อย่างหนูและกบเพื่อประทังชีวิต เด็กๆผอมโซ ผู้หญิงแก่เฒ่าหลายคนล้มตายด้วยความหิวโหย โรคระบาดก็เริ่มระบาดในกำแพงเมือง เพราะคนแออัดน้ำเน่าเสีย เสียงไกวระฆังวัดดังขึ้นแทบทุกคืน เป็นสัญญาณเตือนให้ผู้คนตื่นขึ้นมาป้องกันการโจมตี ชาวบ้านวิ่งไปหลบในโบสถ์ บางคนสวดมนต์ บางคนร้องไห้ พ่อแม่กอดลูกแน่นด้วยความกลัว พม่าขุดอุโมงค์ใต้กำแพงเมือง นำฟืนและดินประสิวมาวางไว้ แล้วจุดไฟเผา กำแพงหินหนาหลายช่วง พังทลายลง เสียงระเบิดดังสนั่นไปทั่วพระนคร พระนครสั่นสะเทือน บ้านเรือนใกล้กำแพงพังยับ ทหารอยุธยาที่เหลืออยู่ พยายามป้องกัน แต่ด้วยกำลังและอาวุธที่ด้อยกว่า ทำได้เพียงหน่วงเวลา ทุกคนรู้ดีว่ากำแพงเหล่านี้คงไม่สามารถต้านทานได้อีกนาน
สิบสี่ เมษายน พศ สองพันสามร้อยสิบ เสียงปืนใหญ่ของพม่าดังก้องไปทั่วท้องฟ้า ควันดำลอยคลุ้งจนแทบมองไม่เห็นท้องฟ้า ปืนไฟถูกจุดพร้อมกันหลายด้าน กำแพงพระนครพังทลาย เสียงหินก้อนใหญ่แตกกระจายไปทั่ว พระนครสั่นสะเทือนเหมือนแผ่นดินไหว ทหารพม่าพากันโห่ร้อง เมื่อกำแพงแตก พวกเขาก็ทะลักเข้ามาราวคลื่นทะเล ผู้คนแตกตื่นหนีเอาตัวรอด เสียงกรีดร้อง เสียงเด็กร้องไห้ เสียงผู้หญิงโวยวาย ปะปนกับเสียงกรองศึกของพม่า บ้านเรือนสองข้างทางถูกจุดไฟเผา เปลวไฟแดงฉานลุกขึ้นสูง เสียงไม้ลั่นดังกรอบแกรบ ไฟลามจากบ้านหนึ่งไปสู่อีกบ้านอย่างรวดเร็ว ลมแรงในฤดูร้อนยิ่งพัดเปลวไฟให้ลุกลามไปทั่วพระนคร พระราชวังหลวง ซึ่งเคยเป็นหัวใจของอาณาจักร ถูกเพลิงโหมไหม้อย่างหนัก อาคารไม้จำนวนมากกลายเป็นเชื้อไฟ หลังคาล้มลงอย่างรวดเร็ว เสาต้นใหญ่ทรุดพังทีละต้น พระที่นั่งที่เคยใช้ประกอบพระราชพิธีต่างๆไม่เหลือเค้าเดิม ภายในห้องพระคลังสมบัติ เครื่องทอง เครื่องราชูปโภค และเอกสารสำคัญมากมายถูกเผาทำลายจนหมดสิ้น พงศาวดารบางฉบับเล่าว่า สมบัติพระราชวังบางส่วนถูกขนออกไปได้ก่อน แต่ส่วนใหญ่ละลายหายไปกับกองเพลิง เมื่อไฟดับลง พระราชวังที่เคยยิ่งใหญ่ก็เหลือเพียงซากอิฐกับเถ้าถ่าน วัดมหาธาตุที่เคยตระหง่านกลางพระนคร ถูกเผาจนเหลือเพียงเจดีย์พังทลาย วัดพระศรีสรรเพชญซึ่งเคยเป็นวัดหลวงก็ถูกไฟเผา พระอุโบสถที่ประดิษฐานพระพุทธรูปทองคำถูกทุบทำลาย เพื่อนำเนื้อทองออกไป เหลือเพียงองค์พระที่ไหม้เกรียม พระราชาคณะและพระสงฆ์บางรูป พยายามปกป้องวัด แต่ก็ไม่อาจหยุดไฟสงครามได้ พงศาวดารไทยบันทึกว่า พระนครลุกเป็นไฟทั้งเมือง ไม่มีสิ่งใดเหลืออยู่ ส่วนพงศาวดารพม่าเล่าว่า เป็นชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่ กวาดต้อนได้ทั้งคนและทรัพย์มหาศาล ขณะเดียวกัน บันทึกของมิชชันนารีชาวฝรั่งเศสและพ่อค้าดัตช์บอกว่า เปลวไฟจากอยุธยาส่องสว่างจนมองเห็นได้จากเรือที่ลอยอยู่ห่างออกไปหลายกิโลเมตร เมื่อไฟมอดลง เมืองทั้งเมืองเหลือเพียงกองอิฐ กำแพงที่พัง เจดีย์ที่แตกหัก และพระราชวังที่ไร้หลังคา สิ่งที่เคยเป็นศูนย์กลางการค้าและการปกครองของภูมิภาค กลับเหลือเพียงซากที่เงียบสงัด ซากเหล่านี้ยังคงอยู่จนถึงปัจจุบัน เช่น วัดชัยวัฒนารามที่มีกำแพงไม้ดำ วัดมหาธาตุที่เศียรพระพุทธรูปถูกตัดจนเหลือเพียงรากไม้พัน
เมื่อไฟสงครามดับลง สิ่งที่เหลืออยู่ในอยุธยา คือกลิ่นไหม้ กลิ่นศพ และเสียงร้องไห้โศกเศร้าของผู้คนที่สูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง พม่ากวาดต้อนเชลยศึกออกจากเมืองนับหมื่นหมื่นคน ทั้งขุนนาง พระสงฆ์ ช่างฝีมือ และประชาชนทั่วไป ขุนนางบางส่วนถูกบังคับให้เดินทางไปพม่าทันที โดยเฉพาะผู้ที่มีความสามารถทางการปกครองหรือการทหาร พระสงฆ์จำนวนมากถูกจับตัวไปด้วย เพราะพม่าเห็นคุณค่าทางศาสนาและวิชาการ ช่างฝีมือด้านสถาปัตยกรรม จิตรกรรม และการหล่อพระถูกเกณฑ์ไปสร้างวัดและพระราชวังในพม่า ในขณะที่ประชาชนทั่วไปถูกแยกครอบครัวออกจากกัน เด็กถูกพรากจากพ่อแม่ สามีภรรยาถูกจับแยก บางครอบครัวไม่เคยได้พบกันอีกเลย การเดินทางไปพม่าที่กินเวลาหลายเดือน เต็มไปด้วยความโหดร้าย อดอยาก และความตายระหว่างทาง อยุธยาที่เคยเป็นมหานครการค้า กลายเป็นเมืองร้างในพริบตา บ้านเรือนพังยับจนแทบไม่เหลือหลังใดอยู่ได้ วัดและพระราชวังถูกเผาเป็นเถ้าถ่าน ถนนที่เคยคึกคักด้วยพ่อค้าและประชาชน กลับเงียบงันเต็มไปด้วยซากศพและสัตว์เร่ร่อน นักเดินทางที่ผ่านเข้ามาในช่วงไม่กี่ปีหลังจากนั้น ต่างบันทึกตรงกันว่า อยุธยากลายเป็นเมืองร้าง แม้แต่คนไทยเองยังไม่กล้ากลับเข้ามาอยู่ เพราะเมืองเต็มไปด้วยซากและความหวาดกลัว นักประวัติศาสตร์จำนวนมากเห็นตรงกันว่า การล่มสลายของอยุธยาไม่ได้เกิดจากความแข็งแกร่งของพม่าเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากความแตกแยกภายใน ขุนนางไม่สามัคคี กษัตริย์อ่อนแอ และระบบป้องกันเมืองที่ไม่ถูกปรับปรุงให้ทันสมัย ในบันทึกของขุนนางไทยยุคต้นกรุงธนบุรี มีการเขียนเตือนว่า หากเรายังไม่สามัคคี วันหนึ่งจะซ้ำรอยอยุธยา นั่นสะท้อนว่าความทรงจำจากไฟสงครามครั้งนั้น ได้กลายเป็นบทเรียนสำคัญ แม้กรุงศรีอยุธยาจะถูกเผาทำลาย แต่ซากโบราณสถานที่ยังเหลืออยู่จนวันนี้ กลับกลายเป็นมรดกอันล้ำค่าให้ลูกหลานได้เรียนรู้ วัดชัยวัฒนาราม วัดมหาธาตุ วัดพระศรีสรรเพชญ และซากพระราชวังหลวง ล้วนเป็นหลักฐานเงียบๆที่ยังเล่าเรื่องไฟสงครามครั้งนั้น ทุกครั้งที่เราเดินชมโบราณสถาน เศษอิฐ เศษหิน และร่องรอยการไหม้ ยังเตือนใจว่า ครั้งหนึ่งเมืองนี้เคยรุ่งเรือง และครั้งหนึ่งเมืองนี้ก็ล่มสลายเพราะไฟสงคราม ไฟสงครามครั้งสุดท้ายของอยุธยาไม่เพียงทำลายสิ่งปลูกสร้าง แต่ยังทำลายหัวใจของผู้คน อาณาจักรที่เคยภาคภูมิใจที่สุดต้องสิ้นสุดลงในเปลวเพลิง แต่ความทรงจำเรื่องนี้กลับกลายเป็นพลังให้คนรุ่นต่อมา ไม่ว่าจะเป็นพระเจ้าตากสินมหาราชที่กอบกู้เอกราช หรือกษัตริย์รัตนโกสินทร์ที่สร้างบ้านเมืองขึ้นมาใหม่ และนี่คือนิทานประวัติศาสตร์ตอน ไฟสงครามครั้งสุดท้าย อยุธยาถูกเผาทำลายอย่างไร เรื่องเล่าที่พาเราย้อนกลับไปสู่คืนแห่งเปลวเพลิง คืนที่ทั้งเมืองถูกเผาทำลาย และคืนที่กลายเป็นบทเรียนสำคัญของชาติ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม หากคุณชอบเรื่องเล่าประวัติศาสตร์ที่เต็มไปด้วยดราม่าและข้อคิด อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ